คุณนัทสวัสดีค่ะ
จอยสวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับผม
ค่ะ คุณนัทงบแบงก์จบแล้ว ในขณะที่เดี๋ยวจะมีทยอยประกาศออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ให้คุณนัทสรุปให้คุณผู้ชมฟังก่อนดีกว่าว่า พอเราเห็นงบแบงก์ไตรมาสหนึ่งทั้งหมดแล้ว เราเห็นภาพอะไรบ้างคะ
ได้ครับเออเดี๋ยวขอขอขึ้นสกรีนได้ไหมเอ่ยโทษที
ได้เลยค่ะ
โอเคพอพอเห็นตัวตารางแล้วนะครับผม
มาแล้วค่ะ
โอเคครับก็ เอ่องบแบงก์ไตรมาสหนึ่งเนี่ยจริงๆตัวเลขออกมาเจ็ดแบงก์ที่เรา cover เนี่ยจริงๆดีกว่าคาดนะครับดีกว่าคาด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อแต่ว่าพอมาดูไส้ในเนี่ยเอ่อสิ่งที่ทำให้งบออกมาดีกว่าคาดเนี่ยไม่ได้เป็นเอ่อเป็นแก่นของการดำเนินการของแบงก์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอ่อการรับรู้เอ่อรับรู้กำไรจากการขายเงินลงทุนนะครับรวมถึงการ mark to market gain นะครับจากการจากตัวสินทรัพย์ต่างๆเนี่ย เป็นหลักมากกว่านะครับ OPEX อาจจะควบคุมได้บ้างแล้วก็ตัวการตั้งสำรองหรือ Credit Cost เนี่ย อาจจะลดลงได้บ้างนะครับแต่ว่า ตัวสินเชื่อเองเนี่ยยังติดลบอยู่ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับแล้วก็
อืม
นิม เนี่ยหรือส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ย ลดลงนะครับ แล้วพอมาดูไส้ในละเอียดมากขึ้นเนี่ย เรามองว่าตัว K-Bank กับ เค ที บี เป็นสองแบงค์ที่ประกาศงบไตรมาสหนึ่งแล้วออกมาดีกว่าคาดแล้วก็คุณภาพสินทรัพย์เนี่ยยังดูโอเคนะครับไม่ได้มีความน่ากังวล กลับกันเนี่ย บี บี แอล นะครับกำไรออกมาดีกว่าคาดนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการ mark gain ค่อนข้างเยอะแล้วพอดูในรายละเอียดเนี่ยเรากลับเห็นความกังวลของเรื่องคุณภาพสินทรัพย์นะครับรวมถึงส่วนต่างดอกเบี้ยที่ลดลงอย่างรวดเร็วครับ เค เค พี เป็นอีกตัวหนึ่งที่ จริงๆถ้ากำไรอาจจะต่ำกว่าคาดด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพสินทรัพย์เนี่ย เอ็น พี แอล ratio ขึ้นมาเยอะกว่าที่คาดนะครับก็ทำให้ มีความกังวลตรงนี้ขึ้นมานะครับผมว่า
ค่ะ
เอาลุคของคุณภาพสินทรัพย์ของธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยจะเป็นยังไงต่อในช่วง ที่เหลือของปีนะครับประกอบกับเรื่องของ Trump Tariff ด้วยเนี่ยทำให้ความเสี่ยงเนี่ย มีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ปกติเวลาที่เราจะดูงบกลุ่มแบงก์อะเราชอบไปดู เอ็น พี แอล เราชอบไปดูว่าตั้งสำรองเพิ่มไหม ไตรมาสหนึ่งเราเห็นสัญญาณอันตรายไหมคะ
ใช่ โอเคไตรมาสหนึ่งเห็นสัญญาณอันตรายไหม ใช้คำว่าเป็นภาพผสมผสานละกันนะครับว่า อย่างอย่างที่เกริ่นข้างต้นไป K-Bank กับ เค ที บี เป็นตัวที่เราค่อนข้างสบายใจที่สุดในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์และการตั้งสำรองนะครับ บี บี แอล เอ่อ เอ็น พี แอล ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอันนี้ทางแบงก์เรียนว่าเป็นเรื่องของลูกหนี้ที่ปรับโครงสร้างแล้วกลับมาตกชั้นอีกรอบหนึ่งในกลุ่ม Commodity ก็ตรงนี้เป็น concern ของเรานะครับ
อืม
เอส ซี บี คุณภาพสินทรัพย์ทรงตัวแต่เราก็ยังเห็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มอสังหากลุ่มสินเชื่อบ้านรายย่อยนะครับ เค เค พี มีกลุ่มของ Micro เอส เอ็ม อี ที่ เอ็น พี แอล ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ก็จะเป็นตามนี้ครับ
ค่ะ ปกติถ้า เอ็น พี แอล ขึ้นใน เอส เอ็ม อี อ่ะ ทุกคนจะไม่ค่อยแปลกใจ แต่พอเป็น
ครับ
บี บี แอล ขึ้น แม้ว่าจะเป็น commodity แต่ว่าพอพอพอร์ตใหญ่ๆของ บี บี แอล เป็น corporate ทุกคนก็เริ่มเขาเริ่ม
ครับ
concern ไหมครับคุณณัฐว่า เฮ้ย รายใหญ่แล้วนะ มันมาถึงรายใหญ่แล้วนะ ที่ต้องกังวล
มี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 ภาพนี้เหมือนกันเพราะว่าก็ถ้ารายใหญ่เอ่อตกเป็น เอ็น พี แอล เนี่ย การกระบวนการใช้เอ่อกระบวนการแก้ปัญหาการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยก็จะดูเหนื่อยกว่าเมื่อเทียบกับเอ่อสินเชื่อรายอื่นนะครับแล้วก็ความเสียหายเองก็อาจจะมากมายกว่าเมื่อเทียบกับสินเชื่อรายย่อยที่ค่อยๆเสียนะครับ
อืม อันนี้ อันนี้คุณผู้ชมอาจจะต้อง mark ไว้นิดนึง แล้วก็ไปตามดูต่อด้วย แต่ภาพโดยรวมการที่สินเชื่อไม่โต กลุ่มแบงก์ก็จะไม่โตด้วยเหมือนกันไหมคะ
ถูกต้องครับผมก็ต้องเรียกว่าพอจริงๆมาเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับว่าตัวตัวสินเชื่อเนี่ยไม่ได้มีการเติบโตเท่าไหร่นะครับทุกแบงก์เอ่อมีความระมัดระวังโดยเฉพาะในกลุ่มเอ่อ เอส เอ็ม อี กับกลุ่มรายย่อยนะครับตอนต้นปีเนี่ยเราคิดว่ากลุ่มสินเชื่อรายใหญ่ที่เป็นบริษัทกับสินเชื่อภาครัฐเนี่ยจะเป็นตัวที่ประคองภาพสินเชื่อไปได้นะครับแต่พอเอ่องบไตรมาสหนึ่งที่ออกมาด้วยแล้วก็ประกอบกับ
อืม
ตัว Trump Tariff ที่ประกาศเมื่อตอนต้นเดือนเนี่ยก็ทำให้ทาง แบงก์เองก็มีการ back down นะครับ กลับมาเป็นโหมด conservative มากขึ้นนะครับก็ทำให้สินเชื่อที่จะเติบโตเนี่ย ยากอยู่แล้วก็ยิ่งยากเข้าไปอีกครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นไตรมาสหนึ่ง งั้นแปลว่าไตรมาสสองเราอาจจะเห็นสินเชื่อที่โตลดลงไปอีกเหรอคะ
มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่า ทุกแบงก์ หลังจากที่งบออกแล้วก็มีเจอนักวิเคราะห์เนี่ยทุกคนก็เริ่มให้สัญญาเลยว่าปีนี้คงไม่ใช่ปีที่จะเติบโตสินเชื่อได้ปีนี้คงจะเป็นปีแห่งการประคองตัวแล้วก็ ปกป้องตัว balance sheet ตัวงบดุลที่เพื่อไม่ให้เกิดหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล มากจนเกินไปนะครับเป็นปีแห่งการประคับประคองอีกปีหนึ่งครับผม
อืม การยอมรับแบบนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่หลายๆแบงก์ออกมายอมรับว่า จี ดี พี ปีนี้จะโตลดลงด้วยนะคะ
ด้วยครับผมอันนี้ก็คือต้องก็คือหลายแบงก์พูดทรัมป์ tariff เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ factor in ว่า
อืม
ตัว จี ดี พี ไทยจากเดิมเนี่ยเรามองประมาณ สองจุดหก บวกเนี่ย ลดลงเหลือประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมที่คุณผู้ชมจะได้เห็นไปละในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา แล้วก็แต่ละแบงค์เขาเริ่มมี analyst meeting ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเชื่อมโยงมาเมื่อกี้เราเห็นตัวเลข จี ดี พี ที่มีการปรับลดลงนะ ทุกคนก็แบบฝากความหวังไว้กับการประชุมกนง.แต่ แต่ถ้ากนง.ลดดอกเบี้ยแบงค์กระทบอีกเหมือนกัน
ต้องใช่เพราะว่าพอ
คุณณัฐประเมินว่าสามสิบ เมษายนลดหรือไม่ลดคะ
โอเคในมุมมองของเราเนี่ยคิดว่า สามสิบ เมษายนนี้เนี่ย ด้วย แผ่นดินไหวด้วยส่วนหนึ่งกับตัว Trump Tariff เนี่ย น่าจะเป็นความจำเป็นของทางกนง.ที่อาจจะต้องลดดอกเบี้ยนโยบาย
อืม
ในสามสิบ เมษายนนะครับเพื่อที่จะผ่อนคลาย แล้วก็ตั้งรับกับเศรษฐกิจที่จะเริ่มมีความผันผวนสูงขึ้นเป็นอย่างยิ่งเพราะเราก็ไม่รู้จริงๆว่าผลของการ เจรจากับทาง ยู เอส เนี่ยจะเป็นออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับคือเขาคงน่าจะเรียกเราคุยแหละอาจจะต้อง wait and see นิดหนึ่งแต่ว่า ผลออกมาจะลดลง tariff จะลดลงจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เรายังไม่มั่นใจจริงๆนะครับ
ค่ะลดในอัตราปกติใช่ไหมจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
คงยังเป็น ยี่สิบห้า basis point ในในเดือนเมษายนก่อนนะครับแล้วก็เราก็คิดว่ามีโอกาสที่จะลดลงอีกหนึ่งครั้งนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงมิถุนาหรือสิงหาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยตัวดอกเบี้ยนโยบายจะลดลงเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบัน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พูดง่ายๆว่าเรามอง
ค่ะ
การลดดอกเบี้ยอย่างน้อยอีกสองครั้งครับผม
อีกสองครั้ง อืมอีกสองครั้งก็คือสามสิบเมษายนนี้น่าจะได้เห็นการลดและส่วนอีกหนึ่งครั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นในช่วงครึ่งปีหลังแล้ว
เพราะว่าเพราะว่ากลับไปที่นิดหนึ่งก็คือตัว Trump Tariff ที่มีเป็น Grace Period เก้าสิบ วันเนี่ยมันก็จะตกช่วงมิถุนาพอดีก็อาจจะพอเห็นผลการเจรจาอะไรมากขึ้นครับ
ค่ะถ้าลด ศูนย์จุดห้า ทั้งปีนะคะตามที่คุณณัฐคาดการณ์เนี่ยกระทบแบงค์แค่ไหน
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น ตัว ที่เราประเมินนะครับว่าเวลามีการลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะกระทบกับกลุ่มแบงก์ยังไงก็ต้องยอมรับว่า พอลดดอกเบี้ยเนี่ย ทั้งทั้ง sector ก็จะลดลงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเชิงของ นิมเองหรือตัวกำไรสุทธินะครับก็จะเห็นได้ว่าแบงก์ใหญ่เนี่ยเป็นตัวดึงลงมาก่อนนะครับทั้ง บี บี แอล เค-Bank เอส ซี บี แล้วก็ เค ที บี นะครับส่วนในเชิงของกำไรเนี่ย บี บี แอล ก็อาจจะกระทบเยอะสุดเพราะว่าเป็นพอร์ตกลุ่ม สินเชื่อบริษัทที่เป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับแล้วก็
อืม
K-Bank เอส ซี บี ก็รองลงมาถ้าทั้ง sector เนี่ยก็จะประมาณเกือบๆประมาณสัก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ก็ก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ก็เยอะเหมือนกันใช่ก็จะเหลือก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นต่อว่า แต่ละแบงค์เนี่ยยังพอมีหน้าตักหรือมี cushion อะไรบ้างที่จะรองรับการลดดอกผลกระทบจากดอกเบี้ยขาลงครั้งนี้นะครับผมซึ่งที่เราที่เราเห็นณตอนนี้เนี่ย
อืม
K-Bank อาจจะมีหน้าตักเรื่องของการลดการตั้งสำรองได้นะครับเอ่อเพราะว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยเขาตั้งสำรองไปค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้จะกลับมาเป็นสำรองที่ระดับปกติมากขึ้นพอสำรองลดลงเนี่ยมันก็จะพอช่วย ช่วยกำไรได้บ้างระดับหนึ่งนะครับส่วน เอส ซี บี จะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย โอเพ็กซ์ นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ขาย Robinhood ออกไปซึ่งเป็น loss making นะครับปีนี้เนี่ยก็ไม่มีภาระตรงนั้นแล้วก็จะช่วยกำไรเหมือนกันส่วน
อืม
เค ที บี เรามองว่ามีกลุ่มของสินเชื่อภาครัฐที่มีโอกาสที่จะยังเติบโตแล้วก็พอสร้างผลกำไรเป็น cushion ให้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ติดลบ
ที่ต้องถามย้ำเยอะๆ แล้วก็หยิบเอาหุ้นแบงก์มาชวนคุณนัทคุยกับเพราะว่า
ไม่ใช่เลข จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ SET น่าจะค่อยๆแผ่ว
คุณผู้ชมเห็นไหมเซ็ตที่ยังประคับประคองอยู่แถวนี้ได้ต้องบอกว่ามาจากกลุ่มแบงก์นะ
เพิ่มขึ้นลง ต้องรอดูอีกทีว่า จะลงมา
และแม้ว่าเขาจะขึ้นเครื่องหมาย
ถูกต้องใช่ครับ
ทรงตัวหรือ
ex dividend ไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงมากมาย
ขึ้นอยู่กับตัว
แต่ว่าจากนี้ไปต่างหาก
เอง ก็คือ ภาพ
ที่ดูแบบว่ามีความน่ากังวลใจเพิ่มขึ้น
ก็จะเห็นว่าตัวเลขเมื่อวานนี้ลง
ถ้าดูจากข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณนัทคิดว่าตัวที่ยังสามารถที่จะเป็น
หลักๆมาจากสินค้าอุตสาหกรรม ในขณะที่อุตสาหกรรม
top pick ของเราในกลุ่มแบงก์ได้
เกษตรอุตสาหกรรม ไม่โตอันนี้ก็เป็นภาพที่
ยังเป็นตัวไหนคะยังเป็น K-Bank กับ เค ทีบี
ไม่ได้
เหมือนเดิมไหมจากงบที่ออก
ขึ้นมา
โอ้
มา
ได้ครับก็เอ่อเรายังมอง K-Bank กับ เค ที บี เป็นหุ้นเด่นของกลุ่มนะครับเอ่อด้วยเอ่อตัวกำไรที่เอ่อเมื่อกี้อย่างที่เรียนไปก็คือมี cushion ของ
ระยะสั้น SET เป็น correction นะครับแล้วก็ แนวต้าน ซึ่งยังไม่ผ่านคือหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดถึงหนึ่งหนึ่งศูนย์คิดว่า
กำไรที่จะลดความผันผวนได้นะครับลดแรงกระแทกจากดอกเบี้ยขาลงได้
จับโซน แล้วก็ break โซนนี้
มากกว่าเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นนะครับแล้วก็ valuation เองเนี่ยเอ่อทั้ง K-Bank แล้วก็
upside จากตัวนี้ ส่วนระยะสั้น
เค ที บี อ่ะยังถือว่าถูกมากเอ่อเมื่อเทียบกับกลุ่มอยู่นะครับเราก็เลยให้สองตัวนี้เป็น
ต้อง selective ครับ เน้นตัวที่กำไร
top pick ของเรานะครับแต่ถ้าทั้ง
โฟกัส
sector เนี่ยเราให้
ตัว แล้วก็วันนี้
น้ำหนักการลงทุนเท่ากับตลาดหรือ neutral นะครับเพราะว่า
เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ปัจจัยบวกเนี่ยอาจจะค่อนข้างท้าทายพอสมควรต่อตัว dividend yield เนี่ย ทั้งปี สองสี่ ที่ผ่านมาแล้วก็ปี สองห้า เนี่ยน่าจะยังอยู่ในระดับสูงนะครับประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม
ค่ะ neutral นี่ปรับลดลงจาก overweight ไหมคะ
จริงๆเราเป็น neutral ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับผม
อ่า เป็น neutral ตั้งแต่ต้นปีเนาะ เพราะว่าเขาก็ขึ้นมาต่อเนื่องยาวนานเหมือนกัน อันนี้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมแล้วก็รวมไปถึงทิศทางอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
top pick เป็น K-Bank กับ เค ที บี